สวัสดีทุกคนค่ะ เช้าเช้านี้นะคะ บรรยากาศนะคะแอดเอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะเวลาตีห้าครึ่งนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่สว่างเลย ค่อยๆเริ่มฟ้าค่อยๆเริ่มสางแล้วนะคะ ทุกคนคะ นี่ดูนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ ดูท้องฟ้า มืดครึ้มสงสัยฝนจะตกอีกนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ สวัสดีเช้านี้นะคะทุกท่านค่ะ ตอนเช้าบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้าก็จะมืดมืดมืดอึมครึมเลย ฝนก็จะตกนะ ส่วนมากจะตกเวลา เจ็ดโมงหรือว่าตอน ค่ำๆห้าโมงเย็นนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ แอดเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ ตีห้าครึ่งนะคะ นี่สวัสดีตอนเช้านะคะ หลังจากนั้นแอดก็จะไปสวดมนต์แล้วก็ ประมาณหกโมงสี่สิบแอดก็จะไปทำบุญตักบาตรทุกเช้าทุกเช้าเลยนะคะ อ่าสวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ